สวัสดีครับผมปั๊บโยรัชดาครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีไฮไลท์พิเศษสุดๆเลยนะฮะจะมานำเสนอนะฮะนั่นก็คือเจ้าคันขาวคันนี้เลยนะครับผมขาวนวลขาวมุกคันนี้เลยนะฮะเป็นตัว ISUZU MU-X นะครับผม 1.9 DVD Navigator Minor Change แล้วนะครับคันนี้ปี 2019 นะฮะมาดูกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับผมจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับผมตรงนี้เป็นดีไซน์ด้านหน้าของเขานะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นหน้าใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแล้วนะฮะที่ทาง Isuzu เขาออกมาให้นะครับผมเป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะฮะกระจังหน้าโครเมียมนะฮะตัดกับชุดสีรถสีขาวมุกนะผมบอกเลยว่ามันสวยงามมากนะฮะมันดูยกระดับความเป็น SUV ขึ้นมาอีกนะครับผมตรงนี้คือในส่วนของด้านหน้านะฮะ ไฟหน้าถูกดีไซน์และออกแบบใหม่นะครับผมเป็น โปรเจคเตอร์ครับผมและมีไฟส่องสว่าง LED และตัดหมอกด้วยด้านล่างนะฮะตรงนี้มีมาให้ครบนะครับผม ด้านล่างถูกดีไซน์ใหม่นะฮะสีดำตัดกับสีขาวนะฮะเพื่อให้มันดูเพิ่มความสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยว่ามันสวยหรูดูมีระดับมากสำหรับ SUV คันนี้นะฮะ ISUZU MU-X คันนี้นะครับผมท่านใดกำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะผมบอกเลยว่ามันพิเศษมากนะฮะและมันคุ้มค่ามากจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นราคาส่วนลดของแถมผมบอกเลยว่ามันอย่างนี้เลยนะฮะตรงนี้คือในส่วนของด้านหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้านข้างกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มจากนี่นะฮะล้อแม็กครับผมล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมขอบ 18 นะฮะสีปัดเงาสลับกับดำนะฮะเพิ่มความสปอร์ตดุดันให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ สภาพยางผมบอกเลยว่าซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะสภาพยางปี 19 นะฮะดอกยางยังแน่นอยู่นะฮะไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะไม่เชื่อมาดูได้เลยนะฮะซื้อไปใช้งานได้เลยนะฮะกระจกนะครับผมเป็นปรับและพับไฟฟ้าครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับตรงนี้เพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปอีกนะฮะตรงนี้จะเป็นในส่วนของด้านข้างครับผมที่เปิดประตูนะฮะเป็นโครเมียมตัดกับชุดสีขาวมันก็สวยหรูดูมีระดับมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมบันไดนะฮะบันไดขึ้นมีให้นะครับผมสีดำสภาพยังใหม่อยู่มากนะฮะตรงนี้เป็นในส่วนของด้านข้างครับผมเราจะมาดูกันในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะฮะมันถูกดีไซน์และออกแบบใหม่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมตรงนี้เป็นโครเมียมตัดกับชุดสีขาวนะครับผม ไฟท้ายนะฮะสองข้างดีไซน์ใหม่นะครับผมอยากรู้ไหมฮะว่าด้านในเนี่ยมันจะกว้างมากแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ กับเจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับผมปี 2019 นะฮะตรงนี้คือในส่วนของด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่ามันกว้างมากเพียงแค่ บางทีท่านต้อง แบบนั่งไม่ถึง7ที่นั่งเงี้ยต้องการจะเก็บสัมภาระเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างมากจริงๆนะครับเพราะตรงเนี้ยมันสามารถพับแบบแบนราบได้เลยนะฮะเพียงแค่ว่าผมต้องปรับเบาะข้างหน้าเฉยมันจะแบนราบลงไปเลยนะฮะเครื่องมืออะไหล่แม่แรงตรงนี้มีให้ครบครับผมจะอยู่ในส่วนของด้านข้างฝั่งขวานะครับผมเพียงแค่ท่านแกะตรงนี้มาทุกอย่างยังอยู่ให้เหมือนเดิมนะฮะศูนย์มีให้ท่านยังไงผมมีให้ท่านเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยยังใหม่มาก มันยังใหม่จริงๆรถใหม่มากนะครับผม เราจะมาดูกันในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัว ISUZU MU-X คันนี้นะครับผมนี่นะอันนี้คือสภาพห้องเครื่องนะฮะเพียงแค่อันนี้คือสิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่แต่ก่อนรับรถเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะใหม่กริบมากนะฮะพวกคราบฝุ่นพวกคราบอะไรเงี้ยเราจะดูแลให้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะฮะรับประกันนะฮะน็อตเดิมโรงงานทุกตัวสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับผมไม่มีการตัดต่อตัวถังรับประกันเรื่องอุบัติเหตุทุกกรณีนะฮะรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุด้วย service ศูนย์ตลอดนะฮะ book service ครบนะครับผมเช็คประวัติได้เลยผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะฮะ เราจะมาดูกันในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าแต่วันนี้ผมบอกเลยว่ามันพิเศษมากผมจะพาท่านไปดู feeling การขับขี่กันนะผมบอกเลยว่ามันพิเศษมากเราจะไปดูกันเลยว่ามันพิเศษยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับผมตอนนี้ผมได้ก้าวขึ้นมานั่งเจ้า MU-X คันนี้แล้วนะครับผมย้ำนะครับตัวนี้เป็นตัว MU-X 1.9 นะครับผม DVD Navigator นะฮะ Minor Change แล้วนะครับปี 2019 คันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะให้มาครบคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น multifunction พวงมาลัยนะฮะซ้ายขวาตรงนี้มีมาให้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะฮะเป็นจอแบบระบบสัมผัสนะครับผมสัมผัสแล้วนะฮะมีระบบนำทาง Navigator นะครับผมรองรับ USB AUX และการเชื่อมต่อแบบไร้สายนั่นก็คือ Bluetooth นั่นเองครับผมตรงนี้รองรับแล้วนะครับผมระบบแอร์นะครับเป็นระบบแบบ auto นะฮะ จะเป็น auto หรือ manual ก็ได้นะฮะปรับได้นะครับผมเกียร์อัตโนมัติครับผม ตรงนี้เป็นในส่วนของด้านหน้านะครับผม แผงคอนโซลผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยมันยังใหม่มากผมให้ 95% เลยเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดูแลและรักษารถพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเป็นสภาพพวงมาลัยและสภาพเบาะผมบอกเลยว่าผมรับประกันแน่นอนไม่ผิดหวังนะไม่มีรอยริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะฮะผมบอกเลยว่าสภาพหนังมันใหม่มากจริงๆนะผมอยากให้ท่านได้ลองมาสัมผัสดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทดลอง feeling การขับขี่ของเจ้า MU-X คันนี้ดีกว่าแล้วมาดูว่ามันนุ่มนวลมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เราจะไปกันเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะผมบอกเลยว่า feeling การขับขี่มันค่อนข้างได้นะครับ อัตราการเร่งก็ดีมากนะฮะ เร่งดีแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ได้กินน้ำมันนะฮะ เพราะว่า หลายๆท่านก็ควรจะรู้กันอยู่แล้วว่าเครื่องดีเซลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะฮะ ผมบอกเลยนะฮะว่ามันให้ feeling ในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากช่วงล่างนุ่มมากนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนท่านใดที่กำลังตามหารถ SUV นะฮะ7ที่นั่งอยู่ไม่ควรพลาดนะครับผมคันนี้ออก5 ล้านกว่าบาทมีแน่นอนนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะบอกราคาโปรโมชั่นพิเศษนะฮะว่ามันพิเศษยังไง ผมมีของแถมให้แน่นอนนะครับผม ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ feeling ที่ผมได้พาทดลองขับเมื่อกี้ผมบอกเลยว่ามันนุ่มมากช่วงล่างนุ่มมากรถขับขี่ดีมากนะฮะให้สมรรถนะที่ดีมากนะฮะผมบอกเลยว่าท่านใดกำลังตามหา MU-X อยู่นะฮะไม่ควรพลาดจริงๆนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ ISUZU MU-X 1.9 DVD Navigator Minor Change นะฮะปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,090,000 บาทนะฮะถ้าลูกค้าสนใจจริงๆนะครับผมถามสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรหาผมได้เลยตาม ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะฮะผมปั๊บโยรัชดายินดีให้บริการแน่นอนนะฮะเรามีบริการไฟแนนซ์ทุกธนาคารนะครับผมย้ำว่าทุกธนาคารบริการเซ็นทั่วประเทศไทยฟรีนะครับผมเงื่อนไขของเราชัดเจนนะครับผมจัดไม่ผ่านเราคืนจองให้ลูกค้าเต็มจำนวนแน่นอนนะครับเงื่อนไขของเราชัดเจนนะครับผมท่านใดต้องการจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เรายินดีให้บริการอย่างยิ่งนะครับผมแต่ถ้าท่านสนใจจริงๆนะฮะโทรมาหาปั๊บหรือแอดไลน์มาหาปั๊บนะครับปั๊บแถมให้เลยนะฮะประกันภัยชั้น1 1 ปีปั๊บแถมให้ตรงนี้คือสิ่งที่จะได้รับจากผมแน่นอนนะครับผมอ่ะฝากด้วยครับผมสนใจแอดหรือโทรมาได้เลยครับตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เนาะผมลืมอีกอย่างหนึ่งขอโทษทีเนี่ยฮะ book service นะฮะ เรามีให้พร้อมนะฮะ book service เรามีให้ครบเลยนะฮะประวัติศูนย์สวยเช็คได้เลยนะครับผมเข้าลูกค้าเดิมเนี่ยเขาเข้าระยะเข้าเช็คระยะเนี่ยทุกระยะนะฮะไม่เคยขาดนะฮะตรงนี้ผมรับประกันชัดเจนนะครับผมรับประกันชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังทุกกรณีอย่างชัดเจนแน่นอนนะฮะหากซื้อไปแล้วพบเจอนะเรายินดีซื้อคืน 100% เต็มจำนวนที่ท่านซื้อจากเราไปเราระบุลงในสัญญาซื้อขายให้อย่างชัดเจนนะครับผมโอเคฝากด้วยครับผมสำหรับเจ้า ISUZU MU-X คันนี้นะครับผมในราคา 190,000 บาทนะครับปี 2019 แท้นะครับคันนี้แถมประกันภัยชั้น 1 ถ้ามาเฉพาะช่องทางผมเท่านั้นนะแต่ถ้าท่านมาจากที่อื่นผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ท่านยังไงแต่ถ้ามาจากผมแอดไลน์โทรหาผมนะฮะผมให้ทันทีเลยนะฮะส่วนลดของแถมผมมีให้อย่างชัดเจนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้เนาะหมดแล้วก็ฝากติดตามหน่อยว่าคลิปต่อไปเนี่ยปั๊บมีอะไรมานำเสนอที่มันพิเศษมากกว่านี้ก็ฝากติดตามนิดนึงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ